เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ท่ามกลางปัญหาอุทกภัยนะครับ น้ำใจไทยก็ยังคงรินไหลอย่างต่อเนื่องกับการรวมตัวกันของบรรดาศิลปิน นักร้อง นักแสดง ซึ่งรวมตัวกันเปิดหมวกร้องเพลงเพื่อหาเงินช่วยเหลือน้ำท่วมที่สยามพารากอน นำเงินไปสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา โดยมีวัยรุ่นและประชาชนที่เดินผ่านไปมาต่างให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม
รูปแบบคอนเสิร์ตนี้เป็นรูปแบบแบบเปิดหมวกนะครับ เป็นแบบว่าจริงๆแล้วเราอยากจะเล่นดนตรีข้างถนน แล้วก็เปิดกล่องกีตาร์ให้คนโยนตังอะไรมาให้ แต่ว่าบังเอิญด้วยความที่เราดูแล้วตามห้างเนี่ย น่าจะมีกำลังมากมากพอสมควรนะฮะเราก็เลยผมกับคุณหนุ่ม ซึ่งเริ่มต้นกันนี่คือผมกับคุณหนุ่มอรรถพรนะครับ ซึ่งก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วก็ยังมีอีกนะมีคุณอ้อมสุนิสา คุณมอสปฏิภาณ คุณเป๊กผลิตโชคดีเจโจ๊กนะครับ แล้วก็อีกอีกอีกหลาย ๆ ขั้นหลัก ๆ ที่จะมีตามนี้นะครับ เราก็เลยคิดว่า เอ้ย เราไปทำในห้างกัน เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่เซ็นทรัลเวิลด์
ทำมาแล้วครั้งหนึ่ง
นะครับ ทำมาแล้วครั้งสองครั้ง ครั้งหนึ่งคือที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งได้ยอดไป สองแสนกว่าประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ
เทอร์มินอลอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งก็ยอดอีก สองแสนกว่า แล้วก่อนหน้านั้นเราก็ได้ไปเดินเรี่ยไรขอรับบริจาค ก็ได้มาอีกรวมประมาณ สองแสนอีกนะครับ แล้วคราวนี้ก็กะว่าจะเอาให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ ก็กะว่าจะเอาให้ถึงสักล้าน
ระดมเงินทุนเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมมาก็หลายครั้ง และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามแล้วสำหรับโปรเจกต์ช่วยเหลือน้ำท่วมที่นำโดย อ้อมสุนิสาสุขบุญสัง และมอสปฏิภาณปัทวิการ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการระดมศิลปินดาราใจบุญ อาทิ เป้อารักษ์ ไอซ์ศรัณยู เป๊กผลิโชติ โรสศิรินทิพย์ บุตเดอร์เบลส ทเวนตี้ไฟว์ Hour The Rich Man Toy และอื่นๆอีกมากมาย
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm รักกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant บอกว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ you love me and I love you อยากบอกว่า want you please please stand to me ได้ไหม No matter no matter will you marry me อาอาอาโย อาอาโอโออาอาโย เก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเท่าไรไม่น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอข้างๆ
เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่ประสบภัยทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่ยังเอ่อเฝ้าระวังก็อย่าประมาทนะครับ เตรียมเอ่อเก็บสัมภาระหรือว่าเตรียมของให้เรียบร้อยหนึ่งคือเพื่ออพยพแล้วก็เตรียมของที่อาจจะเสียหายเนี่ยขึ้นไปที่ที่ที่แห้ง ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่บัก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 กะตอกบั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 กกะตอกบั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 ก
ช่วยตัวเองเท่าที่ช่วยได้ เมื่อน้ำลดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มชีวิตใหม่กัน ความหวังมันยังมีอยู่ในทุกวัน น้ำมาเดี๋ยวน้ำก็ไปใช้เวลาใช้ความอดทนนะคะ
กิจกรรมในงานดำเนินไปด้วยความสนุกสนาน แม้ว่าแดดจะร้อน แต่เหล่าศิลปินดาราก็ยังคงร้องเพลง แล้วก็พูดคุยไปกับบรรดาแฟนคลับ และผู้ที่เดินผ่านไปมา นอกจากนี้ยังมีการประมูลเสื้อพร้อมลายเซ็นของศิลปินอีกด้วย โดยมีโอปอล ปณิสราพิมพ์ปรุดำเนินหน้าที่เป็นพิธีกรเรียกเสียงฮาและรอยยิ้มจากผู้ร่วมงาน DreamAcademy ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งแรงใจ ที่จะช่วยให้คนไทยทุกคนผ่านพ้นเวลานี้ไปพร้อมๆกัน
อยากจะให้ทุกคนเอ่ออยู่กับมันให้ได้ plan ดีๆ มีสตินะครับ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันครับ